สวัสดีสวัสดี มื้อนี้ก็มีธุระเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปพุ่นละพี่น้องก็ไปทางในบ้านเนาะ เพราะว่ามีไปส่งสการ ของคนอยู่ในบ้านเลยเนาะคนเสียชีวิต
พี่น้องเสียชีวิต
ตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณแปดโมงพี่น้อง ไปไปพี่น้องไปไปไปนำกัน พอแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็คือ อยู่ในบ้านนี่เนาะใกล้ๆนี่ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางด้านไหนเนาะ เพิ่นกำลังรับประทานอาหารอยู่ตอนนี้เนาะ ยาย รับประทานอาหารบ่ ฮะ เออกำลังรับประทานอาหารตอนนี้ <coughs> อ่ะพ่อแดง
สบายดี
เจ้าสวัสดี อ่าเชิญแชบเชิญแชบ เจ้าสบายดี รับประทานอาหารแล้วล่ะ
ยังนะ
แต่กินแล้วล่ะ
หาหาหาเกียมทั้งคุณนั่น
อ๋อตอนนี้ก็เพิ่นว่ากำลังหากระเกียมนี่พี่น้องพ่ออีกละ
หัวหน้าพ่อตาบนได้หนังหัวพูด
นี่หัวหน้าวันนี้มกลายนี่
นี่ก็หัวหน้าปกสบ้าน
เออเออแม่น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  อันนี้ก็คือบอนสถานที่เขา แต่อยู่เพื่อกิน
เมาข้างมอนายูทูบ
เออเมาข้างเมาข้างไว้แล้วเมาข้าง เออมาพร้อม
ออนสื่อไรหรอออน แม่มากินจุนี่ กินจุเขากล้อง
อันนี้ก็คือบอน ไอ้อยู่ของกินเนาะหรือว่าบอนทำอาหารไว้เลี้ยงแขกคนที่ว่ามา ร่วมงาน เออ <coughs> อันนี้ก็คือเจ้าภาพเนาะหรือว่าลูกชายของ คนผู้เสียชีวิต
โดนนะยังโดนนะยังอีกโดนโดน
โดนโดนโดนนั่งกินให้เขาเลย ผมพอตักมาเราได้กันเองเราได้ไม่หนอนนั่นนะ นี่คือว่ากันเองไม่พอ
สามจากบาทสองบาท
ไม่เราได้เซ่ ธุรกิจยังไม่เลิก
อันนี้ก็คือลูกชายผู้ ที่เสียชีวิตเนาะ อันนั้นก็คือหัวหน้าเขา เป็นบ้าน พระเอกของช่องอะไรเนี่ย
มันเฮ็ดทุบแล้วมาตัดเอาคือเก้า
มาตัดไปตัดคอ มาตุ้ยมาตัดก่อยตัดคอ
ตัดมันตาย
มีตัดประมาณปล่อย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 ไป
บัตรมีบัตรมีรายได้มาขึ้นมาเฮานี้แหละเฮาไม่ได้นำไม่ได้เนาะ
เออ
ดังดังย้อนเฮาไม่ได้
เอา
เอาเลยจะไปแม้จะมานั่งนำบัดนี้เลย เออบ่แม่นสัมภาษณ์หรอกถาม
ลุกหน้าแล้ว ลุกหน้าแล้วป่ะ
ลูกหน้าลูกหน้าลูกหน้าก็มีให้แจน้ำลาย
ที่แรงชงเด้อ
ถามไม่ได้ถามไม่ได้ตอบไม่เป็น
ท่านแล้วบริษัทแล้ว ไปเลยพัน แล้วลืมเราผม
โกงบ่
มามาพี่น้องครับประทานอาหาร
เปลี่ยนใหม่นะนี่นะ
อันนี้น้องสาวนี่ กำลังมาแต่พุละแต่ทางเมืองครับพระทอง
เอาเงินเอาไปลิ้นไพ่ได้นี่ได้ ถ่ายเอาข้างเอาเงินมาไปลิ้นไพ่นี่
พี่น้องตอนนี้กำลัง ซอยเนื้อเนาะหรือว่าซอยชิ้นเตรียมทำอาหารเที่ยง ต้อนรับแขกคนที่ว่ามากินทานนำคนผู้เสียชีวิตเนาะ มามาพี่น้องมามาเบิ่งด้านในจัก เล็กน้อยเนาะว่า เพิ่นเฮ็ดจังใดเป็นจังใด นี่พี่น้องอันนี้คือทางด้านในเนาะ นี่ก็คือแค่คนที่ว่า มากินทาน
แต่กี้ พุทธน้อย เมฆต้องเมฆ
นักข่าวก็ ไปเรื่อยๆ
อืม
เออ
<laughs> เอาพี่น้องแล้วจึงมาคอยติดตามนำกันเนาะติดตามหรือว่าเบิ่งไปกันยาวๆบัด ตอนเที่ยง สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
เอาว่าครับต้นอาจารย์ก่อน
เนี่ย
เออ ตอน
เก็บผ้าขาวกัน
เออตอนนี้ก็ถือว่ารับประทานอาหารแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ <coughs> นี่ก็คือทีมงานล้างถ้วยหรือว่าล้างสาม เออ อันนี้คือ แค่คนเนาะหรือว่า ผู้คนที่มาจาก ภายในหมู่บ้านหรือว่าบ้านอื่น เห็นไหมพี่น้อง
ลุกลุกลุก ลุกยับยับไปก่อน
ตอนนี้เนาะลูกๆหลานๆเพิ่น สิเข้ามาผูกคอต่อแขน แล้วก็บวชนี่เนาะเพื่อที่จะจูงแม่หรือว่าผู้เสียชีวิต ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า เบิ่งหัวหน้าเพิ่นกำลังรับประทานอาหารเนี่ย ตอนนี้ถือว่าพระเพิ่นกำลังสวดอภิธรรม เนาะพี่น้องกำลัง เตรียมสิเคลื่อนย้าย ศพเนาะออกจากบ้านหรือว่าออกจากเรือน เอาพี่น้องที่ว่าการสวดอภิธรรมก็ถือว่าจบลงไปเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังกะเกียมที่ว่าจะเคลื่อนย้ายศพออกจากบ้าน ไปที่ไปที่ปราสาทเนาะ ตอนนี้ถือว่าเริ่มเคลื่อนย้ายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือจะมีทาง พระเนาะทาง เณรแล้วก็ทางแม่ชีหรือว่าแม่ขาว ตอนที่ถือว่าเคลื่อนย้ายออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้กำลัง เข้ามาแล้ว อันต้นเบิกกันเลย
นั่นก็คือหีบ หรือว่า โลงศพ พี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าการเอาหีบลง ขึ้นรถถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ นี่ถือว่าเพิ่นได้เคลื่อนย้ายไปแล้วเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องแล้วไปพบไปพ้อกันอยู่พุ่นละพี่น้องเส้นทางหรือว่าพี่ภาษาพุ่นละเนาะไป แวะซื้อน้ำกับพี่น้อง ฮะ ไปหาแล้วเนาะ นี่พี่น้องก็สิมีบ่อนไหน้ำเนาะอยู่ตรงทางออกเนาะ อันนี้ก็คือทางออกมาจากเพื่อนของอัน บ่อนที่ว่ามีงานพี่น้อง อืม อ่า อันนี้น้ำอันนั้นเนาะ
น้ำหอมน้ำหอม
เออน้ำหอม อันนี้ก็คือ น้ำอันนี้พี่น้อง ซื้อเด้อเด้อจากสองอัน ไปพี่น้องไปพ่อกันที่พุ่นเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> พ่อน้องน้ำหวาน พ่อน้องน้ำหวานเขียนเป็นภาษาไทย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้จนเมื่อยพี่น้อง
ซื้อน้ำเด้อ
ซื้อน้ำซื้อน้ำอะไรลืมลืมลืมเอาเงินมาจ่าย เอายึดก่อนจะจ่ายก็ได้เนาะ เริ่มเคลื่อนย้ายแล้วล่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยภาษาทางบ้านคอย
นะบ่เข้ามาเนาะ
นี่พี่น้องหลังจากที่ว่าเพิ่นคน นั้นเนาะหีบศพมาฮอดปราสาทแล้วเพิ่นก็สิได้เริ่มทำพิธี
ท่านพระโทสำนานเสนเสนเนาะ และก็ เจ้าภาพเพิ่นคือสำเนียงก้งเนาะ
อันนี้คือการ มอบหยังก็
มอบผ้าไตร
เออมอบผ้าไตรเนาะ
รวบ งานให้ผู้ตายแล้วก็มอบให้ผู้ น้าพ่อ
อืม
พระไตรปิฎก
กันมอบผ้าไตรปิฎกมา <laughs> นี่นี่นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ว่าผ้าไตรปิฎกอยู่นี่เด้อ หาฟืนก่อนนี่ก็ได้ ตอนนี้กำลังวางเพลิงพี่น้องวางเพลิงเย็นเพิ่นเอาไว้วางเพลิงฮ้อน
เอาไปให้นั่นมึดพุ่นนะนั่นน่ะโอ้
อันนี้มันคือพิธีอิหยังอันนี้
พิธีทางศาสนา
อ๋อ
ต้นนั้นหันเฮ็ดได้ปะได้เลยบ่
พี่น้อง
เงินเด้ยา โอ้ เงินก็ให้ฮอดแต่ว่า
พี่น้องสิมีข้าวมีกระตา ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็น
เอาเงินปะ
ถ้วยบ่วงของจองบ่ผ้ามีด เสียมบ่ เพิ่นก็จะปะไว้ให้ผู้ที่เสียชีวิตเนาะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในโลกหน้าพี่น้องอันนี้เป็นความ เชื่อเนาะ
นี่ว่าฮอดนี่
เป็นวางเพิ่งแล้วก็ยังตาย
ตอนนี้ถือว่ากำลังเริ่มเนาะพี่น้องเริ่มวางเพลิงเย็นเนาะ
ป้าคนละเนี่ย
อันนี้ก็คือแขกคนเนาะที่ว่ามาส่งสการ
ญาติข้าก็ไปเมื่อได้จะให้มันที่ลูกหลานนะ
นี่แหละโอ้แล้ว มาเด้อ
ได้เด้อ
เอาทางเขาวะ
เออ ยาอะไรครับ
เอบหวานแล้วพี่น้องหวานแล้วหวานแล้วเก็บกันเด้อตากล้องก็เก็บกันเด้อตากล้องก็เก็บเด้อตากล้องก็เก็บเด้อพี่น้องนี่ได้ได้เก็บแต่ขนมนี่พี่น้องอืมหลังจากที่วางเพลิงเย็นแล้วแขกคนที่มาในงานเนาะก็จะไปล้างน้ำอบน้ำหอมก็จะกลับบ้านก็จะเหลือแต่เจ้าภาพที่เฝ้าติดตามส่วนอันนี้ก็คือพิธีกรรมหรือว่าการส่งสการเนาะทางบ้านคอยเนาะซึ่งปฏิบัติกันมาและตอนนี้ก็ได้เวลาที่ว่าเพิ่นจะได้เผาเพลิงฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องมนุษย์เฮาอันที่ว่าแน่นอนเนาะแต่ก็ยังบ่แน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนก็คือนี่แหละบั้นท้ายของชีวิตของมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องก็คืออยู่ตรงนี้แหละเอาพี่น้องเบิ่งวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเนาะเพื่อรับการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆพี่น้องสบายดีสบายดีบ๊ายบาย